สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ channel NUENG ZEED นะวันนี้เราก็จะมายิงทดสอบยิงไอ้กระป๋องน้ำนั้นนะครับ เมื่อกี้เราเห็นงูตรงนู้นนะครับงู เลยนะครับเดี๋ยว ดูว่ามันตัวใหญ่เปล่าครับเดี๋ยวเราจะมา ยิง ทดลองยิงกับ ขวดน้ำนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็กำลังจะยิงแล้วนะครับใน กระป๋องอยู่ตรงนี้นะครับหัวลูกศรสีเขียวๆนี่ครับ ก็ พอดีว่าผม ไม่มีขาตั้งกล้องนะทุกคนเดี๋ยวผมยิงเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวว่ามันถูกไหม ระยะนี้ประมาณ น่าจะประมาณ5 เมตรนะจากนี่ไป น่าจะ5 เมตรได้อยู่นะทุกคน เมื่อกี้ผมลองยิงงูแล้วไม่โดนนะมันอยู่ข้างบน ผมลองยิงไอ้ขวดนะครับวันนี้ผมมาทดสอบนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมยิงก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยมาถ่ายให้ดู เอาละครับทุกคน โดนแล้วนะครับโดนแล้ว ผมจะสายมาให้ทุกคนดูนะครับนี่เดี๋ยววางกัน นู่นครับกระป๋องที่มันลอยๆนู่นโดนแล้ว ทำไมเวลายิงปลาไม่แม่นอย่างนี้นะ ดู โอ้ เกิดจะไม่โดนนะ ดู ผมเล็งข้างบนนะแต่มันโดนข้างบนเลย โอเค จมแล้วครับทุกคน เดี๋ยวมันสายมาให้ดูครับ ซ้อมเป้ากันไปยิงปลาจริงนะครับทุกคน เฮ้ยมีคันเบ็ดด้วยใครมาตกปลาแถวนั้นวะ เดี๋ยว ดูทุกคน โอ้ ถ้ายิงปลาถ้าโดนแบบนี้นะ จะไม่รอดนะครับทุกคน โอเคหวานเจี๊ยบ ลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ